สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องธิดาลาว FC ของค่ายศรีวิไล ค่ายภูศรีวิไล บ้านศรีวิไล วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อคืนได้ไลฟ์สดไปนะครับ เกี่ยวกับน้องธิดาลาว ปรากฏว่าไฟฟ้าดับนะ วันนี้ก็เลยว่าจะขึ้นไลฟ์ 2 ทุ่ม ปรากฏว่าฝนตกครับขณะนี้ ไม่มั่นใจว่าสัญญาณเน็ตมันจะอยู่ต่อยาวให้เราไลฟ์สดจนจบหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจทำคลิปดีกว่า เดี๋ยววันไหนที่มันไม่มีบรรยากาศของฝนตกอ่ะ พายุมันไม่เข้าอ่ะ เราจะไลฟ์สดเกี่ยวกับน้องธิดาลาวอ่ะ น่าจะคุยเรื่องราวของเด็กคนเนี้ย เพราะว่าเป็นเด็กคนที่น่าสนใจมากครับ เด็กเนี้ย ธิดาลาวเนี่ย มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของธิดาลาวเลยที่น่าสนใจมาก ผมเชื่อว่าที่มี FC นะ ที่มีคนติดตามน้องธิดาลาวนะ นอกจากเห็นได้ยินเสียงแล้วเนี่ยนะ แล้วก็รับรู้สตอรี่นะ ความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นธิดาลาวเนี่ย จากการติดตามคลิปนะ การทำเรื่องราว ทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวของนะ อาจารย์ภูศรีวิไลกับคุณผึ้งอะเนาะ มันมีเรื่องราวอ่ะ มันสะดุดใจ สะดุดความรู้สึก มันดึงความรู้สึกนะ ทำให้เราอยากที่จะรู้ให้มันมากขึ้น อยากจะรู้ให้มันมากขึ้น แล้วก็มันมีเอกลักษณ์ที่มันชวนให้พวกเราเนี่ยอยากติดตามอยากฟัง มันเห็นบุคลิกในตัวของธิดาลาว มันเป็นบุคลิกที่เราไม่คิดว่าตัวธิดาลาวเองเนี่ยจะมีอารมณ์แห่งความเศร้าได้ เราไม่คิดว่าเราจะเห็นน้ำตาของธิดาลาว เพราะว่าเราเห็นแต่เด็กที่มันมีความร่าเริง มีความกล้าแสดงออก <laughs> มีความ มันมีสองบุคลิกนะ กระโดกกระเดกอะ ภาษาบ้านเราน่ะ เป็นเด็กที่ โอ้โห เด็กที่เขาเรียกว่าสมาธิสั้นน่ะ <laughs> อยู่นิ่งไม่เป็น <laughs> แล้วก็มีความกล้าในการที่แสดงออก <coughs> ในการที่จะพูด การแสดงออก การแสดงกล้า มีความกล้ามาก แต่เราก็เห็นน้ำตาของน้อง เรานึกว่าเราจะได้ยินแต่เสียงหัวเราะนะ การหยอกล้อการเล่น การหยอกล้อการเล่นกับพี่มังกร การเล่นกับพี่ๆ ในวง โอ้ ในค่าย ในบ้านศรีวิไลนะ มีอะไรอ่ะ มีปรารถนา แล้วก็มีน้องไอซ์ใช่ไหม นั่นน่ะ เราเห็น นึกว่าจะเห็นแต่น้องที่เล่นบรรยากาศหยอกล้อกัน กับแม่ผึ้งกับนะพ่อภูนะ แต่เราก็เห็นน้ำตาเด็ก คือข้างในจริงๆ อ่ะ เขาเป็นคนที่อ่อนไหวมากนะ มีเซนส์ในการรับรู้ เขาเรียกว่าคนมีองค์นะ คือเห็นที่เห็นชัดๆ เลยตอนที่ไปร้องเพลงถวายเสียงที่บ้าน ที่ศาลแม่ฮันนี่ ไปเห็น โอ้โห น้องร้องเพลงนี้ขึ้นมา มันต่ำ มันโดน คงโดนใจมาก โดนใจแล้วก็มันเห็นอะไรอ่ะนะ ที่เรามองไม่เห็น แล้วก็น้องก็ร้องไห้ออกมาสะอึกสะอื้นแบบร้องเพลงต่อไม่ได้ แล้วก็เวลาน้องซ้อมร้องเพลงที่มันสะเทือนใจอ่ะ น้องจะออกมาเลย แสดงว่าเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้ดีมาก แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบังคับได้ มันก็จะออกมา นั่นคือ มันคือตัวตนที่แท้จริงของธิดาลาวเนี่ย เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว เป็นอารมณ์ของศิลปินเนี่ย ที่พยายามที่จะเอาเก็บความรู้สึกไว้ให้ได้ที่สุด แต่มันเอาไว้ไม่ได้ก็ต้องเอาออกมา ต้องระเบิด น่าสนใจ และที่สำคัญมีลีลาการร้องการรำ มันไม่เหมือนกับศิลปินฝั่งทาง สปป.ลาว ที่นะพวกเราเคยติดตามแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบเนี้ยนะ ก็อย่างว่ามันคนละวัยนะ น้องคนนั้น น้องที่พวกเราเคยติดตามเนี่ย น้องก็อายุเยอะนะ ก็ผ่านประสบการณ์มามากมายนะ ทางโลกน้องก็มีประสบการณ์มากมาย ฉะนั้นมันก็มีจะ เขาเรียกว่ามีจริตจะก้านนะ มันมีจริตจะก้าน มันเป็นการแสดงออกที่ไม่เป็นธรรมชาติ ต่างจากน้องธิดาลาว น้องธิดาลาวเนี่ยเป็นการแสดงออกแบบใสๆ มันไม่มีมารยาแอบแฝงอ่ะนะ มันเป็นเรื่องของเด็กใสๆ ที่ไม่มี เป็นเด็กบริสุทธิ์อ่ะ เมื่อมันเด็กบริสุทธิ์ เมื่อมาเรียนรู้วัฒนธรรมไทย มีวัฒนธรรมติดตัวมาคือวัฒนธรรมที่บ้านเกิดเมืองนอน พอมาอยู่กับอาจารย์ภูกับแม่ผึ้ง น่าจะเห็นว่าน้องโชคดีนะ มีแม่ผึ้งกับพ่อภูเนี่ยมีความรักและเอ็นดูเหมือนกับลูกแท้ๆ น่าสอนในทุกเรื่องถ่ายทอดทั้งขนบธรรมเนียมกิริยามารยาท โอ้เห็นแล้วเนี่ย ถือว่า คุณสมบัติส่วนตัวของน้องเป็นคนที่เรียนรู้ไวมีความตั้งใจในการเรียน แล้วมาอยู่กับ อาจารย์ภูกับแม่ผึ้งกับพี่มังกรกับยาย เห็นไหมยายคำว่ายายนี่คือยายของ น่าจะเป็นคุณแม่ของคุณผึ้งแม่ผึ้ง นะก็มีความรักมีความสนิทสนม นะมีพูดคุยกันเป็นโอ้โหมันเรียกว่ามันความอบอุ่น เราเห็นแล้วมันอยากติดตามอ่ะอยากรู้ว่าต่อไปน้องจะเป็นยังไง เราได้ฟังเสียงซิงเกิลแรก ทีนี้ซิงเกิลแรกออกมาเนี่ยเราก็ดีใจนะดีใจมาไม่นานนะ พอได้ข่าว เนี่ยวันเนี้ย ฟังดูคลิปวันเนี้ยหรือเมื่อวานเนี่ย โอ้โดนในมิจฉาชีพเอาขโมยลิขสิทธิ์ไปมันน่าเจ็บใจอ่ะ นะยอดวิวทั้งหลายที่ไปที่ขึ้นมานะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่ายของเขาอุตส่าห์ลงทุนลงแรงทำ พวกมิจฉาชีพมันเกินไป นะเราก็เคยได้ยินอยู่นะแต่ของค่ายใหญ่ๆของวงใหญ่ๆวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ของคุณโจยมนินทร์ก็เจอ นะเพลงอะไรอ่ะ เพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพลงที่สองอ่ะ น่าโดนซิวเอาลิขสิทธิ์ไปเลยก็ต้องทวงครับใช้เวลานานกว่าจะทวงคืนได้ นะก็เหมือนเนี่ยกับเพลงน้องเนี่ยน้องธิดาลาวเพลงเนี้ยเพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ยทราบว่าโดน มิจฉาชีพนะเห็นได้ยินคุณ นะคุณผึ้งคุยกับคุณครูอาจารย์ภูโอ้โหเสียใจด้วยจริงๆนะแทนที่จะได้ อะไรที่มันพอที่จะมีอะไรต่อทุนต่อยอด ให้ลูกๆทั้งสามคนได้มีผลงานออกมาต่อยอดไปเรื่อยๆอ่ะ พวกมิจฉาชีพเนี่ยมัน น่าจริงๆเลย น่าเราอยากเห็นครับอยากเห็นการ ความเจริญเติบโตของบ้านศรีวิไล เราอยากเห็นความเจริญเติบโตของ ลูกๆนะที่อยู่กันแบบครอบครัวจริงๆครอบครัวศิลปินสร้างขึ้นมาจากหลายที่หลายทางแต่ว่ามาอยู่ด้วยกันเหมือนกับพ่อแม่จริงๆอ่ะ
อืม
นะโดยเฉพาะน้องธิดาลาวเนี่ยกับพ่อภูกับแม่ผึ้งเนี่ยโอ้โหดูแล้วเนี่ย นะที่รับเป็นบุตรบุญธรรมก็อยากจะให้ผ่านไวๆ ลงทุนขนาดไหนคิดดู น่าจะไปฝังตัวอยู่กับน้องเนี่ย นะ ตามกฎหมายของฝั่งทาง สปป.ลาวเนี่ย นี่คือความจริงใจ เราอยากให้มันจบลงโดยเร็ว อยากให้น้องธิดาลาวได้มาเฉิดฉายอยู่บนเวทีแบบสบายใจ ไม่ต้องห่วงว่าจะมีคนอิจฉาริษยาไปร้องให้มันเกิดเรื่องเกิดราว นะ รอใจช่วยน้องธิดาลาว รอใจช่วยบ้านศรีวิไล นะ เอาใจช่วยทั้งครอบครัวนั่นแหละครับ ทั้งคุณผึ้ง ทั้งนะ คุณครูภูศรีวิไล แล้วก็ทั้งสมาชิกในครอบครัวนะ ทั้งคุณยายน้องมังกร แล้วก็น้องปรารถนา น้องไอซ์อะนะ ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขนะ FC พวกเราก็จะเอาใจช่วย โดยเฉพาะผมเนี่ย FC เข้ามาใหม่เนี่ย ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันแล้วกันนะ ก็อยู่ห่างๆ อย่างนี้แหละนะครับ มีอะไรพอที่ช่วยได้ก็จะช่วยต่อไป ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เรายังรักกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ นะ เรามาใจช่วย เติมพลังบวกให้กันและกัน เติมพลังบวกให้บ้านศรีวิไล เติมพลังบวกให้อาจารย์ภูศรีวิไล ให้คุณผึ้ง ให้น้องธิดาลาว ให้น้องปรารถนา ให้น้องไอซ์นะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ